ของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยปล่อยให้เดินเองมันจะตกท่ออะดิเออแต่ว่าของคนอื่นเนี่ยไปได้เพียงแต่โอเคเขาแค่ให้แนวให้แนวว่าไปทางนี้นี่เขาก็ไปได้แต่ของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยมันต้องจูงตลอดคุณทักษิณก็เลยต้องเสียรัฐมนตรีแบบคุณภูมิธรรมหนึ่งคนเพื่อมาเป็นพี่เลี้ยงให้กับคุณอุ๊งอิ๊งคือมันเห็นภาพแบบนี้แล้วมันเหมือนกับละอ่อนเออมันเด็ก
อา
innocent มาแล้วก็สองพี่เลี้ยงซ้ายมือขวาคุณทักษิณทำไง แล้วก็เลยเราก็เลยเห็นว่าทั้งหมดเนี่ยพอหลังจากนั้นข้างนอกในเรื่องที่สองคนนี้ทำไม่ได้
อืม
คุณทักษิณก็สั่งการเองทั้งหมด คือแต่ว่าหุ่นเชิดของกลุ่มอื่นเนี่ยมันพอมีชีวิตชีวาบ้างเออมันเป็นตัวของตัวเองบ้างปล่อยให้เดินก็เดินได้บ้าง เออแต่ว่าของ ของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยปล่อยให้เดินเองมันจะตกท่ออะดิเออแต่ว่าของคนอื่นเนี่ยไปได้เพียงแต่โอเคเขาแค่ให้แนว
อา
เออให้แนวว่าไปทางนี้นี่เขาก็ไปได้แต่ของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยมันต้องจูงตลอด คุณทักษิณก็เลยต้องเสีย รัฐมนตรีแบบคุณภูมิธรรมหนึ่งคนเพื่อมาเป็นพี่เลี้ยงให้กับคุณอุ๊งอิ๊ง เออแล้วคุณภูมิธรรมก็แทบจะไม่ได้ทำหน้าที่รัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงเลย
อ๋อ
รองนายกฝ่ายความมั่นคงเลยเป็นเหมือนกับนายกหรือรองนายกให้กับคุณอิงที่เหมือนเป็นพี่เลี้ยง
อืม
แล้วเราจะสังเกตดูเวลาประชุมคุณภูมิธรรมก็จะอยู่ข้างหนึ่ง หมอมิงก็จะอยู่ข้างหนึ่งแล้วก็จะประกบแล้วก็คุณอุ๊งอิงก็เวลาถามตอบอะไรก็ถ้าตอบไม่ได้ไงก็หันมาที่คุณภูมิธรรมหันมาที่หมอมิงแล้วเวลาสั่งการอะไรก็หมอมิงก็สั่งการในฐานะเลขานายกอะไรเงี้ย
อา <chuckles>
คือมันเห็นภาพแบบนี้แล้วมันเหมือนกับละอ่อนเออมันเด็ก innocent มาแล้วก็สองพี่เลี้ยงมือซ้ายมือขวาคุณทักษิณทำไง แล้วก็เลยเราก็เลยเห็นว่าทั้งหมดเนี่ยพอหลังจากนั้นข้างนอกในเรื่องที่สองคนนี้ทำไม่ได้
อืม
คุณทักษิณก็สั่งการเองทั้งหมด
อืม
พอไปสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นี้คุณทักษิณก็ไป ในฐานะที่เป็นประธานเป็นที่ปรึกษาประธานอาเซียนถามว่าที่ปรึกษาประธานอาเซียนจะมีบทบาทถึงขนาดนั้นไปนั่งหัวโต๊ะได้เหรอมันไม่ใช่
อืม บางคนก็แซวว่าไปในฐานะพ่อนายก
เออแล้วไปนั่งหัวโต๊ะเออแล้วก็ไม่มีตำแหน่งในรัฐบาลชุดนี้
ใช่
เขาก็ถามอยู่ตลอดว่าไอ้ที่ปรึกษาประธานอาเซียนเนี่ยไปในนามรัฐบาลหรือเปล่าบอกไม่เป็นนามส่วนตัว
อืม
อ้าวแต่ว่าเวลาไปนั่งมานั่งหัวโต๊ะ รองนายกนั่งอยู่ข้างหนึ่งรัฐมนตรีทวีนั่งอยู่ข้างหนึ่งไอ้อย่างนี้เนี่ยมันไม่ใช่แล้วไอ้อย่างนี้เนี่ยคุณเป็นผู้นำที่เหนือกว่ารัฐบาล
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณทักษิณเนี่ย ไปในฐานะอะไรหลายคนผมว่าเดี๋ยวนักร้องก็คงถามอะว่าจะไปนะบังเอิญว่าไปไปเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวใช่ไหมล่ะแต่ว่าพอลงไปเนี่ย เครื่องบิน โทษพอลงจากเครื่องบินแล้วเนี่ยเอารถอุ้มเกราะเนี่ยรถของใคร
อืม
หน่วยราชการหรือไม่ ถ้าหน่วยราชการก็ก็อาจจะโบยได้ว่าเขามาต้อนรับ คุณภูมิธรรมกับคุณทวีอ่าก็ใช้กลไกรัฐเขาก็เลยต้องหอบคุณทั้งภูมิธรรมทั้งคุณทวีไปด้วยไงอ่า
อืม
เพราะฉะนั้นก็แกก็เลย ไปในฐานะที่เป็นผู้มีบารมีเหนือสองคนนี้สองคนนี้ก็ เดิน เขาเรียกว่าเดินขนาบกันไป
อืม
อ่าแล้วแกก็มีบารมีคุณก็เห็นเนี่ยว่า ลงจากเครื่องบินปั๊บเนี่ยอาจารย์วันนอร์โหไหว้สวยมากเลยก้มไหว้เสียอย่างนอบน้อมน้อม ซึ่งโดยปกติเนี่ยถ้าอาจารย์วันนอร์เนี่ยแกไม่ต้องไหว้ก็ได้นะแต่ผู้แกอายุอาวุโสกว่า
ใช่ใช่ใช่
แล้วเชื่อว่าคุณทักษิณก็คงไหว้อยู่แล้ว
แล้วก็ด้วยตำแหน่งอะไรด้วย
เออแต่แล้วไหว้ก็ไม่ต้องต่ำถึงขนาดนั้น